สวัสดีครับ
นี่ครับผม
ห้องนอนแล้ว นอนอยู่
นอนอยู่นอนอยู่ จะหลับแล้วเนี่ยจะหลับแล้ว
โอ้ความรักโปรดบอกฉัน บางเวลาที่เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้แผ่วเบา โอบความรักที่อ่อนหวานลอยความงามจะพาหัวใจฉันลอยลองไป ดูสิดู เธออยู่ไหน เจ้าความรักฉันอยากพบ
พบเธอ เธอ
มองกันทาเวลาฟ้าดำกับบอกทะเลฉันคงเข้าใจ จะมีความงามขึ้นมาครั้งใด เป็นเพราะเธออยู่ข้างใน เธอทำให้โลกสดใส เธอก็ทำให้ฉันเข้าใจ
งงไอ้เหี้ยงง
เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันได้เป็นเพราะเธอ
งงละไอ้เหี้ยงงละ
อะไรนะ
งงละ
งงเหรอ
งงละจริงๆ